นรกตั้งอยู่ระหว่างกึ่งกลางของทั้ง3จังหวัด คือจังหวัดเลย ชัยภูมิ และเพชรบูรณ์ จากประวัติหลวงปู่จันทาถาวโร พระอริยสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ วัดป่าเขาน้อย อำเภอวังทรายพูน จังหวัดพิจิตร ท่านได้เล่าว่าเมื่อออกพรรษาขณะนั้น เป็นฤดูแล้ง ปีพุทธศักราช 2494 ท่านได้ไปพักอยู่ที่วัดเฉลียงลับ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ มีอยู่วันหนึ่ง ก็ตั้งใจฝึกจิตตามวิธีการที่หลวงปู่ทับสอนไว้ มีประเด็นหนึ่งตั้งสัตย์ไปว่าจะไม่นอน วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ข้าวก็ไม่ได้ฉัน ทำความเพียร อยู่ในอิริยาบถสาม คือเดินยืนนั่ง แล้วก็ตั้งใจมั่นอธิษฐานว่า ถ้านรกสวรรค์นิพพานมีจริง ก็ขออำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้ได้เห็นในวันนี้ หรือคืนนี้ จะได้สิ้นสงสัย ว่าพระรัตนตรัย เป็นนายโกผู้นำโลก คือหมู่สัตว์ออกจากวัฏทุกข์ได้จริง จากนั้นก็ออกเดินจงกรม ก้าวขวาว่าพุทโธ ก้าวซ้ายว่าธัมโม ก้าวขวาว่าสังโฆ เมื่อครบ3รอบแล้วก็ย่นคำบริกรรม เป็นก้าวขวาว่าพุทธ ก้าวซ้ายว่าโธ ทำอยู่อย่างนั้นไม่ได้กำหนดเวลา มีแต่เดินกับยืนวันยังค่ำ จนกระทั่งถึง6 โมงเย็น จึงหยุดไปอาบน้ำชำระร่างกาย เสร็จแล้วก็ฉันน้ำร้อน จากนั้นเวลาเกือบ6:30 น.แสงอาทิตย์จวนจะหมดแล้ว ก็เอากรดไปกางบนศาลา แล้วเข้าที่อธิษฐานตั้งใจมั่นว่า คืนนี้จะนั่งภาวนา เพื่อบูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เอาบุญ และฝึกจิตให้รู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมต่างๆ นรกสวรรค์นิพพานมีไหม ขอให้รู้เห็นเป็นไปจะได้สิ้นสงสัย อธิษฐานแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์ เสร็จแล้วก็อุทิศส่วนบุญ จากนั้นเข้าที่นั่งสมาธิ ชำระจิตให้ผ่องใสปล่อยวางอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงให้หมดเสียสิ้น นั่งเอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาวางทับมือซ้าย ทำกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่นเฉพาะหน้า บริกรรมพุทโธ เป็นอารมณ์ของสติ หายใจเข้าว่าพุท หายใจออกว่าโธ พอจิตยึดมั่นกับพุทโธได้ไม่นาน จิตก็ปล่อยวางพุทโธ เหลือแต่ผู้รู้อยู่กับสติ พอจิตรวมลงไปนั้น จะไปถึงฐานอะไรก็ไม่ทราบ เป็นฐานใหญ่กว่าคณิกสมาธิ ที่เคยเป็นมาแล้ว จิตก็วางกาย วางลม วางขันลงถึงฐานใหญ่ แสงสว่างกระจ่างแจ้งก็เกิดขึ้น กลางคืนเหมือนกลางวันสว่างรุ่งโรจน์ ในขณะนั้นมีความสุขและความเยือกเย็นร่าเริงบันเทิงเกิดขึ้นอย่างกล้าแข็ง จนรู้สึกแปลกประหลาดใจ นั่นแหละพอลงไปถึงฐานนั้นแล้ว จิตก็เสวยสุขอยู่ในที่นั้นนานพอสมควร ทีนี้ผู้รู้พูดขึ้นในใจว่า นัตถิสันติปารังสุขขัง ความสุขอื่นเสมอเหมือนด้วยจิตสงบไม่มี นี่แหละพูดขึ้นมาอย่างนั้นอันนี้เป็นภวังคภพภวังคจรณะ ภวังใหญ่กว่าเมื่อครั้งที่อยู่อำเภอมาลาไสย อันนี้ใหญ่กว่านั้น และจะเป็นอะไรไปเล่าถ้าพูดตามศัพท์หลักธรรมก็เรียกว่าอุปจารสมาธิ พูดขึ้นมาอย่างนั้นว่า นี่แหละ อุปจารสมาธิ สมาธิธรรมอันมั่นคงหนาแน่นซึ่งเป็นผลเกิดขึ้นจากการตั้งใจมั่น ในการเจริญสมถธรรม ทีนี้ผู้รู้ก็พูดขึ้นมาอีกว่า ความสุขนี้ยังเป็นโลกิยสุขอยู่ซึ่งไม่แน่นอนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แสงสว่างนี่คือแสงพระนิพพาน แต่ยังไม่ใช่ตัวจริง เป็นรูปเปรียบเทียบเฉยๆฉะนั้นอย่าเพิ่งติดสุข นักปราชญ์พระโยคาวจรเจ้า ท่านทั้งหลายผู้ได้พระนิพพานแล้วนั้น เป็นผู้ทำความเพียร เวียนหาความพ้นทุกข์ไม่ติดสุขทั้งสิ้น เมื่อตั้งมั่นพอสมควรแล้วก็พิจารณาธาตุสี่ขันธ์ห้า น้อมลงสู่ไตรลักษณ์อนิจจตาไม่เที่ยงมันไม่เที่ยง แปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่เป็นนิจ ตั้งแต่วันเกิดจนถึงวันนี้ จากวันนี้ก็จะแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปอีก ทุกขตาก็เป็นทุกข์ทุกท่วนหน้า โลกคือหมู่สัตว์ไม่ได้ตามใจหมาย ทั้งนั้นเพราะเป็นทุกข์เพราะใจหวงใจยึดอนัตตาไม่ใช่เขาไม่ใช่เราเสียสิ้น นั่นแหละพิจารณาน้อมลงสู่ไตรลักษณ์ เห็นแจ้งประจักษ์เสมอ มันจึงจะเบื่อหน่ายคลายความกำหนัดยึดธาตุขันธ์ว่าขันธ์เป็นตน ตนเป็นขันธ์ ขันธ์มีในตน ตนมีในขันธ์ไม่ใช่หรอก มันเป็นแต่เพียงสัมภาระปัจจัยเครื่องอาศัยชั่วคราวไม่แน่นอน ไม่นานก็พลัดพรากจากกันไปเท่านั้น เพราะเกิดเจ็บตาย ทอดทิ้งไว้อย่าเพิ่งสงสัยยึดมั่นอยู่เลย ยึดไว้พอเป็นปัจจัยเครื่องอาศัยชั่วคราว เพื่อให้มันได้ตนได้ทำได้บุญกุศล มรรคผลเกิดขึ้นจากสมบัติอันนี้ แล้วก็พิจารณาอย่างนั้น อนุโลมปฏิโลมเดินหน้าถอยหลังตัวเองก็รู้แจ้งชัด คนอื่นภายนอกก็รู้แจ้งชัด ทำให้สิ้นสงสัย ทั้งจนและมีดีและชั่ว นอกบ้านในบ้านนอกเมืองในเมือง ใต้น้ำบนบกใต้ดินบนอากาศทุกทั่วหน้า เกิดมาแล้วก็แปรปรวนเปลี่ยนแปลง แก่เจ็บตาย ทอดทิ้งไว้ทุกท่วนหน้าทั้งหมดนั่นแหละ ได้ยินได้ฟัง ได้เห็นอย่างนั้นจิตก็สังเวช สลดใจจนน้ำตาไหล เกิดความขยันหมั่นเพียร ในการทำความเพียรไม่ลดละ จนกระทั่งล่วงไปถึง 2:30 น.ก็มีนิมิตผ่านเข้ามาเป็นนายนิรยาบาล8 คน เดินออกมาจากบ้านเฉลียงลับ รูปร่างสูงใหญ่มหึมา ขนาดมนุษย์เรา6 คน จึงจะเท่ากับเขา1 คนนะ ผิวเนื้อดำแดง สวมเสื้อผ้าสีแดง และมีผ้าแดงเขียนที่ศีรษะ มือถือง้าวปลายแหลม เดินเข้ามาหยุดยืนอยู่ตรงหน้า ห่างประมาณ 2-3 วาเท่านั้น ท่านคนที่เป็นหัวหน้ากล่าวว่า ท่านอาจารย์ พวกข้าพเจ้าทั้ง8 คน เป็นนายนิรยาบาลมาจากเมืองนรก จะมาเอาบุคคลผู้สิ้นอายุสังขาร ซึ่งเป็นสาวอายุ16 ปี เขาหมดเกษียณภพชาติแล้ว พวกข้าพเจ้าได้ไปทำลายธาตุขันธ์ให้เขาสิ้นลมแล้ว เดี๋ยวเขาจะตามมาภายหลัง พวกท่านคือนายนิรยาบาลมาจากนรกจริงหรือ จริงครับ ผู้ที่ทำงานอยู่ในเมืองนรก เหมือนกับพวกข้าพเจ้านี้ เรียกว่านายนิรยาบาล นายนิรยาบาลเปรียบเหมือนกับพลตำรวจ และมีจ่ายมบาล ซึ่งเปรียบเสมือนท่านอธิบดีกรมตำรวจ มีหน้าที่คอยควบคุมบัญชาการอีกที ถามเข้าไปอีกว่า พวกท่านที่ได้ไปทำงานอยู่ในเมืองนรกนั้น ได้ทำคุณงามความดีหรือความชั่วอย่างไร เขาก็บอกว่าความดีทั้งหลายก็ทำ ความชั่วทั้งปวงก็ทำ ทำเอาหมดทั้งนั้นไม่เลือก เมื่อสิ้นชีวิต กรรมดีกรรมชั่วนั้น จึงนำพาไปอุบัติบังเกิดเป็นนายนิรยาบาล ผู้มีหน้าที่ต้องทำงานอยู่ในเมืองนรก อันหฤโหดนี้ จากนั้นก็ได้ถามเขาต่ออีกว่า นรกอยู่ที่ไหนเล่า เมืองนรกอันร้อนระอุนั้น อยู่ใต้ภูเขาเทวดาลงไป เป็นอีกเมืองหนึ่ง ตั้งอยู่ระหว่างกึ่งกลางของทั้งสามจังหวัด คือจังหวัดเลย ชัยภูมิ และเพชรบูรณ์ นรกนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ประการใดเล่า เป็นทุกข์ล้วนๆขอรับ หาความสุขไม่มี แม้แต่น้อยหนึ่ง แล้วเป็นทุกข์อย่างไรเล่า ในดินแดนแห่งโลกนรกนั้น ก็ทุกข์เพราะถูกต้มด้วยน้ำร้อน และถูกสังหารด้วยหอกด้ามกล้า พระด้ามคม ของนายนิรยาบาล เป็นทุกข์อย่างนั้น หาสุขไม่มีแม้เศษเสี้ยววินาที พวกท่านที่ทำงานอยู่ในเมืองนรกนั้นเล่า เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ด้วยเหตุผลประการใดบ้าง เป็นทุกข์ครึ่งหนึ่งของบรรดาสัตว์นรกเท่านั้น เป็นทุกข์อย่างไรเล่า ขณะที่ต้องลงโทษสัตว์นรก ก็เป็นทุกข์ในขณะที่ไปสังหารสัตว์นรก ตรวจตราสัตว์นรก ถูกไฟนรกเปลวขึ้นมาไหม้ถูกน้ำร้อน กระเด็นขึ้นมาลวกเจ็บแสบแทบจะตาย นี่เป็นเพราะกรรมชั่วที่สะสมไว้ เมื่อครั้งยังชาติเป็นมนุษย์โน้น จึงให้ผลเป็นทุกข์อย่างนั้นแล ครั้นพอเลิกจากงานในเมืองนรก ก็กลับมาอยู่ปราสาท ราชมณเฑียร กินของทิพย์อยู่สุขสบาย เพราะบุญกรรมดี สะสมไว้แต่ครั้งเมื่อยังมีชาติเป็นมนุษย์นั้น คนเมืองไทยนี่แหละ คงจะไปนรกกันหมดใช่ไหม เปล่าขอรับ คนที่มีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และศีลธรรมอันดีงามนั้น ไม่ได้ไปขอรับ ถึงไปแล้วก็ไม่ได้ลงนรก แสดงว่าคนไทยนี้ ไม่ว่าอยู่ใกล้ไกล เมื่อตายแล้วพวกท่านต้องไปนำเขามาทั้งหมดใช่หรือไม่ ใช่ขอรับ คนในเมืองไทยนี้ ไม่ว่าชาติใด ภาษาใด หรือศาสนาใด ทั้งนั้นแหละครับ มีรายชื่ออยู่ในบัญชีทิพย์ของจ่ายมบาลทั้งสิ้น เป็นระบบสากล เข้าไปจดไว้หมดแล้ว ไม่ว่าจะอยู่ในที่ลี้ลับซับซ้อนอย่างไรก็ตาม จะโกหกพกลมไม่ได้ทั้งสิ้น ได้ถามเข้าไปอีกว่า นรกนั้นมีมากน้อยเท่าใด เขาก็ตอบว่าเฉพาะในเมืองไทย ก็มีหลายขุมทั้งหมดรวมมี4ภาค ก็คงจะ4ขุมใหญ่ๆนั่นแหละ อาตมาก็เคยเห็นในมหาวิบากสูตร และในพระมาลัยสูตร ได้กล่าวว่านรกนั้นมีทั้งหมด457ขุม ทีนี้ก็เลยถามเข้าไปต่ออีกว่า เอาละ เอาเฉพาะในเมืองไทยนี่แหละ เพราะต่างคนก็ต่างอวดว่าศาสนาของตัวนั้น เป็นของดีเลิศประเสริฐแท้ ชาวพุทธก็ว่าผู้ถือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งแล้วนั้นอบายไม่ได้ไป ไฟนรกไม่ได้ไหม้ ส่วนศาสนาอื่นๆ เขาก็ว่าฆ่าสัตว์ไม่บาปและไปสวรรค์ เมื่อทำบาปหยาบช้าทั้งปวงลงไป พระผู้เป็นเจ้าบนสวรรค์นั้น จะเป็นผู้รับแทนทั้งหมดเลย และว่าพระผู้เป็นเจ้าบนสวรรค์ เป็นผู้สร้างโลก มันจะเป็นจริงอย่างที่เขาว่านั้นหรือไม่ ไม่หรอกครับท่าน พูดอย่างนั้นก็เป็นเรื่องของคนหูหนวกตาบอด พูดหลอกลวงโลกและคนอื่นให้หลงตามๆกันไป เพราะเมื่อทำความชั่วลงไป ก็ต้องได้รับผลของความชั่วนั้น และเมื่อทำความดีลงไป ก็ต้องได้รับผลของความดีนั้น เรื่องของกรรมดีหรือบุญนั้น จะส่งผลให้เห็น ว่าทางไปมนุษย์ และสวรรค์สะอาดเตียนดี เหมือนกับเขาทางไว้ให้เรียบร้อยดีแล้ว ส่วนเรื่องของบาปหรือกรรมชั่วนั้น จะส่งผลให้เห็นว่าทางไปนรกนั้น สะอาดเตียนดี เปลวไฟในนรกที่ลุกรุ่งโรจน์ ก็สำคัญว่าเป็นกองดอกไม้ อันงดงาม สัตว์ทั้งหลายร้องไห้คร่ำครวญ เลือดอาบตัวอยู่ก็สำคัญ ว่าเป็นสายสร้อยสังวาล สนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจ นั่นก็เป็นเพราะบาปกรรม ทำให้เขาเหล่านั้นเห็นเป็นอย่างนั้น ส่วนทางไปมนุษย์หรือไปสวรรค์นั้น กลับมองเห็นว่าเป็นป่ารกชัด เป็นขวากน้ำ เรื่องบาปเป็นเช่นนั้น สุดท้ายได้ซักถามเขาผู้ทำหน้าที่นายนิรยาบาลต่อไปอีกว่า สัตว์ทั้งหลายต่างศาสนาการเมื่อตายไป และถูกท่านนำไปสู่เมืองนรกอันหฤโหดแล้ว ทำอย่างไรต่อไป เขาตอบว่าเมื่อถึงสถานที่นั้นแล้ว จ่ายมบาลจะถามว่า เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ทำงานใดเลี้ยงชีพ บางคนก็ตอบว่าค้าขาย บางก็ว่าทำไร่ทำนา บางก็ว่ารับราชการต่างๆกันไป จากนั้นจ่ายมบาลก็จะถามต่อไปว่า นับถือศาสนาอะไรล่ะ บางพวกก็ตอบว่าศาสนาพุทธ บางพวกก็ตอบว่าศาสนาคริสต์ อิสลาม ซิก และฮินดูแตกต่างกันไป ทีนี้จ่ายมบาล จะถามถึงเทวทูตทั้งห้า ทูตะ ก็แปลว่าเครื่องส่งเครื่องรับรอง คือ 1. ชาติความเกิด 2. ชราความแก่ 3. พยาธิความปวดไข้ และ 4. มรณะความตาย และ 5. หนักโทษในเรือนจำนั้น ท่านพิจารณาเห็นเป็นไปอย่างไร โดยจะถามไปทีละศาสนา ตอนแรกก็จะถามศาสนาพุทธก่อน ผู้ที่นับถือศาสนาพุทธทั้งหญิงชายก็จะตอบว่า เป็นทุกข์ ทั้งนี้เพราะอำนาจของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ฝังอยู่ในใจของเขา จึงดลบันดาลจิตให้เป็นปราชญ์ ฉลาดรู้สิ่งทั้งปวงนั้น โดยไม่เก้อเขินไม่เดือดร้อนอาทรใจ องอาจกล้าหาญชาญชัย นับเป็นโชควาสนาของพุทธศาสนิกชน ต่อจากนั้นจ่ายมบาลท่าน ก็จะถามอีกว่าวัดหก กกห้า และสีมาทั้งแปดนั้นเป็นอย่างไร ตลอดจนหลักของพุทธศาสนาอื่นๆ เช่นวัดสามวัดสี่วัดห้าวัดหกโพชฌงค์เจ็ด สมถวิปัสสนากรรมฐาน และศีลสมาธิปัญญา ท่านทั้งหลายพิจารณาหลักการเป็นอย่างไร ด้วยอำนาจของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ฝังอยู่ในใจของผู้ที่นับถือศาสนาพุทธ เขาก็จะตอบได้ศาสนาพุทธสอน ว่าเป็นอนิจจตาไม่เที่ยงทุกขตาก็เป็นทุกข์อนัตตา ก็ไม่ใช่ของเขาไม่ใช่ของเราทั้งหมดทั้งสิ้น วัดหกก็คืออินทรีย์หก ได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ศาสนาพุทธสอนว่าให้สำรวมให้ดี ตาเห็นรูปหูฟังเสียง จมูกดมกลิ่น ลิ้นลิ้มรส เปรี้ยวหวานมันเค็ม กายจับต้องสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง มโนน้อมนึกในธรรมารมณ์นั้นๆ ศาสนาพุทธสอนให้สำรวมให้ดี ไม่ให้ยินดียินร้ายในของเหล่านั้น ถ้ายินดียินร้ายก็เป็นเหตุให้ใจเศร้าหมองเป็นทุกข์แน่นอน เพราะล้วนเป็นของไม่จีรัง วัดเจ็ดคือโพชฌงค์เจ็ด เป็นองค์เครื่องตรัสรู้ ได้แก่สติสัมโพชฌงค์ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์ปิติสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์และอุเบกขาสัมโพชฌงค์เพื่อความรู้ยิ่ง วัดเจ็ดคืออริยทรัพย์เจ็ดประการ ได้แก่ศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะ พาหุสัจจะจาคะและปัญญา สีมาแปดคือมรรคแปด เป็นเครื่องดำเนินให้ถึงซึ่งความดับทุกข์มรรคแปดได้แก่ สัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ สัมมาสังกัปโปความดำริชอบ สัมมาวาจากล่าววาจาชอบ สัมมากัมมันโตการงานชอบสัมมาอาชีโวเลี้ยงชีวิตชอบสัมมาวายาโมเพียรละบาปบำเพ็ญบุญชอบ สัมมาสติระลึกชอบและสัมมาสมาธิความตั้งมั่นชอบ มรรคแปดเป็นคำสอนขององค์พระพุทธเจ้า ผู้ใดดำเนินตาม จะนำให้ถึงซึ่งความดับทุกข์ไปจนถึงปรมัตถสุขคือพระนิพพาน เป็นที่หมายแล้ว สมถวิปัสสนากรรมฐานเป็นที่ตั้ง สำหรับฝึกกายและจิตให้จิตมีสติมีปัญญา นำจิตเข้าสู่ความสงบได้เป็นเครื่องกลั่นกรองกิเลสทั้งหมดออกจากดวงจิต นั่นแหละผู้ที่มีใจนับถือศาสนาพุทธ เขาก็ตอบได้ทุกต้อง จากนั้นจ่ายมบาล จึงว่าพวกท่านเป็นนักปราชญ์ฉลาดรู้ รู้จักศาสนาที่ดีเป็นศาสนาที่ล้างบาปเป็นศาสนาที่กลั่นกรองกิเลสได้จริง เป็นศาสนาที่บำเพ็ญบุญกุศล คุณงามความดีให้เกิดมีขึ้น เป็นศาสนาที่ป้องกันโลกคือหมูสัตว์ไม่ให้ไปอบาย ถึงไปก็ไม่ได้เสวยทุกข์วิบากในอบายนั้น ฉะนั้นพวกท่าน จึงไม่ต้องไปตกนรกแต่จะได้กลับไปเกิดในเมืองมนุษย์อีก